เทศวันนี้เทศเรื่องวิปัสสนา คือแยกแยะส่วนต่างๆของร่างกายออกเป็นธาตุ ออกเป็นขันธ์ ออกเป็นอายตนะ ออกเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ เป็นของไม่เที่ยงเป็นของทนอยู่ไม่ได้ เป็นของไม่มีตัวตนที่แท้จริงเรียกว่าอนัตตา ธาตุ ตัวของเราคนหนึ่งหนึ่งนี่ประกอบด้วยธาตุสี่ ธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุลมธาตุไฟ ส่วนไหนที่เรียกว่าเป็นดิน ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ เอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามตับปอด ไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า อันนี้ส่วนนี้เรียกว่าดิน ตายแล้วก็ลงมาเป็นดินอันนี้ ส่วนที่เป็นน้ำ น้ำดี อยู่ในตัวเรา น้ำเสลด น้ำเลือด น้ำหนอง น้ำดีน้ำเสลดน้ำเลือดน้ำหนอง น้ำเหลือง น้ำมูกน้ำลาย น้ำมันไขข้อ อันนี้ส่วนนี้เรียกว่าน้ำ ก็ไม่ได้อยู่ที่อื่นอยู่ที่ตัวเราเหมือนกัน น้ำกับดินผสมกันอยู่ได้ กายนี่ก็ยังไม่แตกสลาย ถ้าน้ำน้อยไป เช่นเป็นโรคอหิวาอย่างเงี้ยน้ำหมดจากร่างกาย ตายเหมือนกัน ตายได้เหมือนกัน รักษาไม่ทันตายเลย ต้องเข้าน้ำเกลือต้องอะไร เพราะน้ำหมดจากร่างกาย อันนี้ ส่วนที่เป็นน้ำ ส่วนที่เป็นน้ำนี่ ไม่มีอยู่ที่อื่นละอยู่ที่ตัวเรานี่เอง นี่สองธาตุแล้ว ธาตุไฟ ไฟยังกายให้เราร้อน ไฟยังกายให้อบอุ่น ไฟให้ย่อยอาหาร ธาตุไฟ ธาตุลม ลมในท้องลมในไส้ ลมพัดไปตามตัว ลมหายใจออกลมหายใจเข้า นี่ส่วนที่เป็นลม ในตัวของเราคนหนึ่งนี่มีส่วนประกอบอยู่ ร่างกายเนี่ยมีส่วนประกอบอยู่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ส่วนประกอบอย่างนี้ เราแยกออกจากกันมาเนี่ย ดินเอาไว้พอดินเอาไว้ต่างหาก น้ำเอาไว้ต่างหาก ไม่ให้ผสมกัน ลมก็เอาไว้อีกส่วนหนึ่ง ไฟก็เอาไว้อีกส่วนหนึ่ง ความอบอุ่นในร่างกายทั้งหลายเอาออกหมด กายนี้ทรงอยู่ได้ไหมไม่ได้ต้องตาย แตกสลายเลย แค่แต่ลมไม่มีเท่านั้นเองก็ตายแล้ว ลมหายใจเข้า หายใจออกไม่ได้ตาย ลมหายใจออก ลมเข้าไม่มี ตาย แค่เนี้ย ความเป็นความตายของคนอยู่แค่ว่า ลมไม่มี คือลมออกก็ไม่ได้ลมเข้าก็ไม่ได้ก็ตาย เห็นไหมคนจมน้ำตายลมออกก็ไม่ได้ลมเข้าก็ไม่ได้ตายเลย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาลงมาที่ตัวเรา ว่าตัวเรานี่ประกอบด้วยธาตุสี่ แต่ว่าธาตุที่ ห้าที่หกนั้น อันนั้นเป็น อย่างอื่น ไม่ใช่ธาตุกรรมฐาน แต่ธาตุกรรมฐานมีสี่อันนี้เท่านั้น กรรมฐานคือการเอามาพิจารณาให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือมันไม่เที่ยง มันทรงอยู่อย่างนั้นไม่ได้ตลอดไป และมันไม่มีตัวตนสาระแก่นสารที่จะยึดถือเอาว่าเป็นเราเป็นของของเราได้ นี่แหละ ท่านให้พิจารณาอย่างนี้ ส่วนอีกธาตุหนึ่งคือวิญญาณธาตุกับอากาศธาตุ อากาศธาตุคือช่องว่างในร่างกาย วิญญาณธาตุคือวิญญาณที่เรามายึดถือเอาตัวนี้เอาอ้างนี่ขันนี่ ว่าเป็นตัวตนของเราของเรา แต่พอลม หมด หายใจไม่ได้แล้วนั่นแหละ วิญญาณธาตุก็อยู่ไม่ได้ ต้องไปสู่ภพภูมิใหม่ ต้องไปเกิดอีก ถ้าไม่ปฏิบัติธรรม ไม่ทำความภาคความเพียร โอกาสที่จะ ไปเกิดอีกนะมันมีมาก เกิดนานแสนนาน โอ้ยเป็นกับกันเจ้าพระคุณเลย เที่ยวเกิดเที่ยวแก่เที่ยวเจ็บเที่ยวตายนั่นแหละ ไม่เข็ดไม่หลาบสักที เกิดมามีทุกข์ไงจำไม่ได้แล้ว นั่น เพราะฉะนั้นท่านจึงให้เอามาพิจารณาบ่อยๆว่าตัวตนของเราเนี่ย มันประกอบด้วยส่วนสำคัญ ที่เป็นกรรมฐานเนี่ยสี่อย่าง คือส่วนที่เป็นดิน ส่วนที่เป็นน้ำ ส่วนที่เป็นลมส่วนที่เป็นไฟ มีอยู่ในกายนี้ อันนี้เป็นของไม่เที่ยง เป็นของทนอยู่ไม่ได้ เป็นของที่ไม่มีตัวตนสาระแก่นสารที่เราจะยึดถือว่าเป็นของเราของเราได้อีกเลย เรียกว่าแยกขันธ์ออกจากกันหรือแยกธาตุออกจากกัน ให้เราเห็นชัดลงไปในตัวของเรานี้ เห็นชัดๆลงไป นี่แหละ อันนี้ท่านเรียกว่าธาตุกรรมฐาน พิจารณาให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พิจารณาให้เห็นเป็นธาตุเป็นอายตนะ อายตนะคือตา สองข้างเนี่ย เอาออก หู เอาออก ทั้งสองข้างเนี่ยเอาออก จมูกตัดจมูกออก ปากลิ้น เอาตัดออก ที่เหลือก็เป็นกาย เอาตาหูจมูกลิ้นกาย ออกจากกัน แยกออกเป็นส่วนๆไม่ให้ผสมกันได้ ตาไว้พอตาหูไว้พอหู เอาไว้คนละส่วนละส่วน ตาหูจมูกลิ้น ที่เหลือก็เป็นกาย เนี่ยส่วนประกอบของคนมีเท่านี้แหละ ส่วนที่เป็นนามธรรม คือรูป ก็คือนามนะ ที่นามธรรมนะ ก็คือใจของเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่ประกอบเป็นคนคนหนึ่ง ใจเป็นนามธรรม ที่เหลือทั้งหมดเป็นรูปธรรม เป็นรูปเป็นร่าง มีตัวตนจับต้องได้ส่วนวิญญาณธาตุ ไม่มีวิธีไหนที่จะจับได้ เป็นผู้รู้เป็นตัวรู้ ที่เข้ามายึดถือเอากายนี้ว่าเป็นของเราของเรา แต่พอกายแตกสลายแล้ว วิญญาณธาตุก็ไม่อยู่ ก็ไปสู่ภพภูมิ อื่น ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก เพราะอำนาจบาปอกุศลที่ทำไว้ ไปสู่มนุษย์ ไปสู่เทพเทวดาไปสู่พรหมไปนิพพาน ฝ่ายดีเลยนี่ จิตก็ไปยึดถือเอาทางนี้ อันนี้อำนาจของความดี ให้ผลเป็นสุข ให้เราพิจารณาดู ตัวเราประกอบส่วนในเพียงเท่านี้แหละ ให้พิจารณาให้เห็นชัด ตัวเรานี่เป็นยังไง ไม่ว่าเป็นอะไรมันก็ไม่เที่ยงสักอย่าง ไม่เที่ยงสักอย่าง รูปก็ไม่เที่ยงนามก็ไม่เที่ยง รูปเป็นทุกข์ รูปเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตน ที่จะยึดถือเอาว่าเป็นของเราของเราได้ ให้พิจารณาเข้ามาที่ตัวเรานี้ ให้เห็นชัดตามความเป็นจริง ก็จะรู้แจ้งว่าโอ้ทุกข์เป็นอย่างนี้เอง เหตุเกิดทุกข์เป็นอย่างนี้เอง ให้เราเห็นชัด เห็นชัดในเรื่องตัวของเรานี่แหละ ไม่ใช่เห็นชัดที่คนอื่นสัตว์อื่นหรอก เห็นตัวของเรานี่แหละเป็นอย่างนั้น เราก็จะวางความยึดความถือได้ จะมีความสุข ใจจะได้บรรลุมรรคผล นิพพาน ถ้าเรารู้ชัดปั๊บ ด้วยใจของเรา ใจมันก็วาง ความยึดความถือเหล่านั้น เห็นว่าโอ้อันนี้ มันอยู่ตามกฎธรรมชาติธรรมดาของมัน อายุ100 ปีเป็นประมาณ ในที่สุดก็ต้องแตกสลายตายไป ทับถมแผ่นดินอันนี้ให้สูงขึ้น นี่แหละ มันเป็นอย่างนี้ จะดีขนาดไหนเก่งขนาดไหนวิเศษสูงสุดขนาดไหน ก็นี้ไม่พ้นจากความจริงเหล่านี้ คือความแตกสลายนี่ นี่แหละ เพราะฉะนั้นท่านจึงให้พิจารณาบ่อยๆ จิตเราเป็นสมาธิแล้วพอเพียงแล้วสำหรับที่จะน้อมโน้มไปเพื่อพิจารณา ธาตุขันธ์อันนี้ ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่มีตัวมีตนที่แท้จริง เราจะสำคัญมั่นหมายว่านี่คือของเราของเราได้ยังไง สักวันหนึ่งมันก็แตกสลายไปแล้ว มันไม่เป็นของเรา มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ตัวตนของเรา มันแต่เป็นสภาวะธรรมอันหนึ่ง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็แตกสลายดับไป เหมือนน้ำบนใบบอน หรือน้ำบนใบบัว พอต้องแสงพระอาทิตย์ก็เหือดแห้งหายไป เหมือนพยับแดด มองดูไกลๆนี่เดือนเมษาเนี่ยมองดูไกลๆเหมือนมีตัวมีตน ยิบยับยิบยับยิบยับ แต่พอเราเข้าไปใกล้ก็ไม่มี หายไป นั่น เรียกว่ามันไม่แน่ไม่นอน มันไม่มีตัวตนที่เราจะเข้าไปยึดถือว่านี่ของเรานี่ของเราได้ ตัวของเรานี่แหละ จะไปนรกสวรรค์อะไรต่างๆก็เพราะมาอาศัยกายนี่แหละทำความดีความชั่ว เพราะฉะนั้นจึงให้พิจารณาให้ดี เพราะความเกิดขึ้นเป็นคนนี่เป็นของเกิดได้โดยยาก กว่าจะได้เป็นคนนี่ยากแสนยาก พอได้เป็นคนแล้ว ที่จะมีศรัทธาทำคุณงามความดีนี่ ก็ยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า คนในโลกธาตุอันนี้ แบ่งเป็นสี่ส่วน สามส่วน ไปสู่อบายภูมิ อีกส่วนหนึ่ง ไปสู่สุคติภูมิ ที่ไปสู่อบายภูมิไปเป็น สัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกมาก ตั้งสามส่วนนั่นนะ แต่ที่ไปเป็นเทพเป็นเทวดาหรือมาเกิดเป็นมนุษย์ ไปเป็นอินเป็นพรหม สำเร็จมรรคผลนิพพานนะ มีส่วนเดียว เนี่ย คนที่ไปสู่ ภูมิอันต่ำ ต่ำกว่าความเป็นมนุษย์นะ ภูมิอันต่ำเนี่ย เหมือนขนโคเนี่ย โคตัวหนึ่งมีขนเยอะไหม นั่นแหละ ไปสู่อบายภูมิเนี่ยเหมือนขนโค ไปสู่ภูมิอันต่ำ อันเป็นทุกข์เป็นภูมิเดือดร้อนนะ มันเหมือนกับขนโคเนี่ย ส่วนที่เป็น เขาสองเขาใช่ไหมโคตัวหนึ่งมีเขาสองเขา นั่นไปสู่สุคติ เท่ากับเขาโคสองเขานี่ ที่ไปสู่อบายภูมิเหมือนขนโค มากไหม ในบรรดาท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน เทียบแล้วก็เหมือนท่านทั้งหลายนี่เป็น ผู้หลีกเล้นทั้งหลายนี่ เป็นผู้เหมือนเขาโค ไปสู่สุคติภูมิเหมือนเขาเหมือนขนเหมือนเขาโค เพราะฉะนั้น จึงควรพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบว่า คนเราเกิดมาแล้วนี่ ไปสู่ภูมิที่ดีนี่ เท่ากับเขาโคเท่านั้นเองมีสองเขา แต่ไปสู่ภูมิที่ชั่วเดือดร้อนเป็นทุกข์ เหมือนขนโค เนี่ยลองพิจารณาดู เราท่านทั้งหลายที่มาปฏิบัติอยู่นี่ เหมือนเขาโค ถ้ารักษาไว้ รักษาคุณธรรมที่ได้ไว้ ไม่ให้มันเสื่อม เราก็ไปสู่สุคติภูมิได้ มีชีวิตอยู่ก็มีความสุข เพราะฉะนั้นให้พิจารณาให้ดี พิจารณาข้างนอกแล้วก็มาพิจารณาข้างในตัวเรา ตัวเราก็เหมือนกัน กับคนทั้งหลายนะ แต่พอได้ปฏิบัติธรรมมันก็ไม่เหมือนนะมันก็คนละแผนกกัน เพราะมีธรรมะในใจแล้ว คือมี ธรรมะเกิดขึ้นที่ใจแล้ว ใจนี้ก็ไม่ไปสู่อบายภูมิ ไม่ไปสู่ภูมิอันต่ำ ไปสู่ภูมิสูง คือมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม พระนิพพาน นี่แหละ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาให้ดี ไต่ตองให้ดี ตรวจตาดูให้ดี ไม่มีใครที่จะ อยู่ตลอดกาลยาวนานได้100 ปีเป็นประมาณ พระพุทธเจ้าของเราก็80 ปี ก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พวกเราได้70 80 100 ปีนี่ถือว่าประเสริฐแล้ว เขามีอายุยืน เพราะฉะนั้นมีอายุยืน วันหนึ่งก็ตาม2 วันก็ตามขอให้ทำบุญทำกุศลไว้อย่าประมาท ขอให้หัดสมาธิไว้ให้ดี อย่าประมาท ขอให้ตั้งใจทำความภาคความเพียร แม้กลับออกไปสู่ครอบครัวแล้วก็ตาม ก็ให้คอยรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกไว้อยู่เรื่อยๆ เหมือนกับเราให้อาหาร แก่ ใจของเรา พอเรากำหนดลมหายใจปั๊บ คือเราให้อาหารแก่ใจแล้ว ใจจะสงบเย็นทันที นั่นแหละ อยู่ที่ไหนเราก็ปฏิบัติได้ทีนี้ จะว่าไม่มีเวลาไม่ได้ ให้คอยดู ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่เรื่อยๆ เป็นการให้อาหารแก่ใจอยู่เรื่อยๆสมาธิของเราก็จะแก่กล้าขึ้น ปัญญาของเราก็จะคมชัดขึ้น สามารถ สะสางหรือว่าสามารถ ตัด กิเลสที่เกิดขึ้นในใจให้ออกไปจากใจได้ มีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น ตัดออกจากใจได้ เรื่องพอโกรธก็ไม่โกรธเรื่องพอโลภก็ไม่โลภเรื่องพอหลงก็ไม่หลง ไม่เอา ไม่ไปตามอำนาจกิเลส เอาใจสงบเป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็คอยดูเรื่อยๆเหมือนคนเนี่ยกินข้าววันหนึ่ง3 ครั้ง ตื่นขึ้นมาเอา เช้า กินข้าวแล้ว กลางวัน กินข้าวแล้ว ตอนเย็น หรือตอนค่ำ กินข้าวอีกแล้ว เนี่ย เราเลี้ยงแต่ร่างกาย แต่ใจเราผอมโซ ไม่ได้กิน ไม่ได้เสวยความสุขความสงบ ตายไปแล้วจะไปไหนก็ไปนรกเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราเข้าสมาธิ ทำสมาธิ ใจเราก็สงบ นั่นใจเราได้อาหารแล้ว สงบทุกครั้งก็ได้อาหารทุกครั้ง พูดง่ายๆว่าเรากำหนดลมปั๊บ ใจก็ได้อาหารแล้ว สงบลงไปแล้ว ถ้าทำบ่อยๆทุกวันทุกวัน เวลากลางคืนหรือ ตอนเช้า ก็ให้นั่งสมาธิสัก10 นาที20 นาที หรือจะนานกว่านั้นก็แล้วแต่แต่ว่าประมาณนี้ก็พอดีอยู่ ทุกวันทุกวัน เราจะได้วันละจะได้กี่นาที7 วัน ได้กี่นาทีเดือนหนึ่งได้กี่นาที นั่นแหละ ให้ทำอยู่เรื่อยๆ ส่วนกลางวันหรือทำธุระอยู่ถ้าพอว่างกำหนดลมได้ก็ลองกำหนดปรับดู เราก็จะเห็นความจิตของเราสงบชุ่มเย็นลงไป เห็นความสุขขึ้นมาทันทีนี่แหละ เพราะฉะนั้น อย่าถือว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญ เป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตของเราจริงๆ มีความจำเป็นต่อชีวิตของเราจริงๆ เรามีชีวิตอยู่เนี่ยถ้าเราได้ทำอย่างนี้นะ เราไม่ผิดหวังหรอก เราไปสุคติภูมิ แน่นอน พยากรณ์ตัวเองเลยก็ได้ เพราะอะไรเพราะว่าจิตเราเป็นสมาธิเป็นมรรคเป็นผลแล้ว มีแต่จะไปสู่ความสุขกันเอง ก็พยายามรักษาความสุขอันนี้ หรือว่าคติธรรมอันสูงส่งนี้ไว้อย่าให้มันหลุดล่วงหายไปหมดไปจากเรา ให้มันให้อาหารแก่ใจทุกวัน อย่าประมาท บางคนพอสอนได้ในที่นี้แล้วกลับไปก็ไม่ทำอีก อันนั้นถือว่าประมาทเมื่อประมาทแล้วเป็นยังไง เหมือนคนที่ตายแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเราประมาท เพราะฉะนั้นอย่าประมาท ให้เร่ง ทำความภาคความเพียรเข้าไว้พิจารณาเข้าไว้ พิจารณาก็ไม่พิจารณาอะไรมากหรอก เห็นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมีใจคลองและไม่มีใจคลอง ก็เป็น สภาพธรรมอันหนึ่ง คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ คือทนได้ยาก เป็นอนัตตา คือไม่มีตัวตนที่แท้จริง ที่เราจะเข้าไปยึดถือเอาว่านี่ของเราของเรา ให้เราวางใจของเราลงไป ถ่ายถอนความทุกข์อันนี้ออกไป ให้เห็นเป็นของ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่ตลอดเวลา นี่แหละเรียกว่าเราให้อาหารแก่ใจ ใจเราก็จะสูงส่งขึ้น มีความสุขขึ้นมีความสงบมากขึ้น ตายเราก็ไม่หวั่นไหว ถ้าใจเรามีธรรมะแล้ว ไม่หวั่นไหว ตายก็ตาย ตายก็ไม่ตกต่ำ มันจะตกต่ำได้ไงมันมีมรรคมีผลแล้วมีคุณธรรมแล้ว ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบระดับนี้มันก็ถูกต้องตามมรรคแปดอยู่แล้ว เราฝึกนี่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าขนาดไหน ใจของเราก็ไม่เหนื่อยตามเลย สบาย มันเป็นงั้น เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจทำไปเรื่อย พิจารณาไปเรื่อยๆ หัดพิจารณาไปเรื่อย